สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Channel นะครับผมมาทำ guide ช้าไปหน่อยนะครับพอดีผมไปทำเรื่องอื่นอยู่เนาะก็เดี๋ยวผมจะไล่ทำให้รัวเลยแล้วกันนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นวันละ1บอสนะครับโอเค <coughs> อันนี้เป็น ID Free to Play ของผมนะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเฮ้ยต่อให้เป็น ID ฟรีเนี่ยคุณก็สามารถผ่านบอสได้แบบ easy easy นะครับตัวผมเองเนี่ยผ่านที่สกอร์ 3,001 นะเพราะว่าผมไม่ต้องการสกอร์มากกว่านี้นะครับมันจะมีทั้งหมด คุณจะเห็นว่ามันมี 7 วันถูกไหม ซึ่งของรางวัลที่มันได้สูงสุดนะครับ เนื่องด้วยนี้เป็น EP แรกจะขออธิบายนิดนึงนะ ของรางวัลที่ได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 20,000 ซึ่งจริงคุณใช้ไปประมาณ 2,880 มั้ง ประมาณ 2,880 เนี่ย คุณก็สามารถ จบได้แบบเต็ม 20,000 สกอร์แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะขอแค่คุณเล่นได้ผ่านก็พอนะครับสำหรับสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเวลาคุณผ่านเนี่ยพอคุณกด F5 มาเนาะดูที่ Hypostasis มันจะเห็นว่ามันจะมี challenge ขึ้นมาให้คุณดู พอคุณผ่านคุณก็จะได้และไอ้พวก Primogem ฟรี 60 Primogem 7 วันก็ 420 นะครับ ส่วนสกอร์เนี่ยมันเป็นเหมือนแค่การท้าทายของคุณเองเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ การที่คุณจะผ่านในบอสตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะ ต้องแบบ ของ full โหดโคตร คือคุณสามารถ buff อาหารเข้าไปก็ได้ไง เช่นนะยกตัวอย่างสมมติว่าคุณอยากเล่นง่ายๆอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณต้องกินคืออะไรอ่ะ สมมติคุณเลือก damage เป็นไฟไปตีเนาะ เพราะว่าบอสในดันนี้เนี่ยมันเป็นบอสไฟฟ้า พอเวลาโดน damage ไฟเนี่ยมันจะขึ้น damage 2 hit อีก hit หนึ่งเป็น overload ใช่ไหม คุณก็กินเนี่ยบวก damage ไฟ 25% ไปเนาะ คุณก็เพิ่ม stamina คุณโดยการลด stamina ในการใช้งานลง 20%เพื่อให้คุณวิ่งได้บ่อยขึ้นหลบได้ถี่ขึ้น อาหารคุณอาจจะกินแค่ Jade Parcel ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปกินในอาหารทอง เพราะผมก็ไม่ได้กินอาหารทองเหมือนกัน <coughs> ขอโทษครับ แล้วทีนี้คุณก็ไปกินพลังป้องกันไฟฟ้าก็ได้นะครับเพื่อให้พลังป้องกันไฟฟ้าคุณเพิ่มขึ้น 25%เนาะแล้วคุณอาจจะกิน Defense ไปอีก1ชิ้นอย่าง Golden Crab ก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้หายากอะไร เนาะก็คุณก็กินสัก 4-5 ชิ้นเนี่ย แล้วคุณก็เข้าไปตะลุยดัน มันก็ผ่านแบบ easy แล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำ guide หลบให้นะครับ ว่าแต่ละท่าเนี่ยมันสามารถหลบยังไงได้บ้าง แล้วมันมี trick อะไรบ้างที่จะต้องโฟกัสเวลาเข้าไปเล่นนะครับโดยผมจะแปะเป็นคลิปมาให้ช่วงๆแล้วกันเนาะ ผมพูดถึงบอสไฟฟ้าก่อนนะครับบอสอื่นเดี๋ยวจะมา EP อื่นๆเป็นต้นไปนะ อันนี้เป็น EP บอสไฟฟ้าตัวที่ทำ damage ได้แรงสำหรับบอสตัวนี้เนี่ยจะมี xiangling นะครับที่จะมีบวก damage 20%ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ xiangling ทำ damage นะ ผมใช้ xiangling กด ulti เพื่อเคลียร์ไอเศษ shard จากบอสเวลาที่มันตายไปรอบแรกอะ่ะพอคุณมี ulti xiangling เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเป็น guide ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะผมมีทำมาให้ด้วยนะครับว่า ประมาณไหนกดตรงไหนดีแล้วทำยังไงบอสมันถึงจะแตกในฮิตเดียวโดยที่คุณไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลยนะครับส่วนชงยุนผมก็ใช้นะครับเพื่อเปลี่ยน damage เป็นน้ำแข็งเพื่อเวลาฟันจะได้ติด Superconduct ด้วยนะครับ แล้วก็ผมใช้ Bennett เป็นตัว DPS หลักนะครับ เพราะว่า1 heal ตัวเองได้แล้วก็ skill E มันกดได้ถี่ทุกๆ 2 วิมันมี damage เพิ่ม 2 ฮิตมันก็เลย แรงอะนะครับ มันก็เลยจบง่ายหน่อยนะครับ ถ้าคุณไม่มี Bennett คุณใช้ตัวอื่นก็ได้นะ แล้วก็ตัวที่แนะนำว่าควรจะมีตัวหนึ่งถ้าเอาง่ายเนี่ยคุณมี amber ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าทำไมต้องมี amber เนาะโอเค มาดูที่ท่าของบอสก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคลิปเลยแล้วกันนะ ตอนที่ผมพูดไป ท่าแรกเดี๋ยวจะเป็นท่าที่มาถึงคุณเจอเลยนะครับ คือมันจะต่อยคุณหนึ่งทีนะครับ มันจะหนีบคุณแล้วมันก็จะทุบคุณอีกหนึ่งที วิธีการหลบก็ง่ายมากเลยครับ บอสตัวนี้เนี่ยคุณต้องทิ้งระยะห่างจากมันหน่อยหนึ่งเนาะอย่าไปอยู่ใกล้มันมากนะครับ พอคุณเคลียร์ไอ้สามท่านี้โดยไม่โดน damage ได้เนี่ย มันก็จะ ลงไปนอนอยู่กับพื้นแน่งแมงร้อยคุณไปกระทืบมันนะครับ คุณก็ไปกระทืบมันนะครับ โอเคท่าต่อไปนะครับ คือท่าที่2เป็นท่าสว่านเนาะที่ผมเจอ ก็ท่าสว่านเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณทิ้ง space ระดับหนึ่งยังไงคุณไม่มีทางที่จะโดนเลย แต่ถ้าคุณโดนทิศหนึ่งแล้วคุณไม่ได้โดนแค่เฉียวๆคุณอยู่แบบใกล้ๆ center หน่อยที่คุณโดนเนี่ยคุณอาจตายในฮิตเดียวได้เลยนะ เนาะฉะนั้นไกด์อีกอย่างหนึ่งในการเล่นในดันนี้คือ ตัวละครที่คุณไม่ได้ต้องการเป็น DPS อะคุณเอาไว้มารับตีนแทนเพื่อนได้นะ ขอให้มันถึกกว่าเพื่อนหน่อย เช่นคุณอาจจะใช้ DPS เป็น สมมติคุณใช้เป็น amber อย่างเงี้ย ซึ่งนักธนูคลาสธนูของเกมนี้ defense มันน้อยแล้วคุณอาจจะสลับเป็นตัว claymore มา เพราะตัว claymore มันได้ defense เยอะไง เวลาเลเวลมัน up นะครับ เวลามันโดน damage มันก็จะโดนเบาหน่อยนะครับ โอเค เอาไว้ท่าที่3นะครับ คือมันจะลอยตัวขึ้นไปสูงๆแล้วมันจะปล่อยลูกแก้วมา ท่านี้ก็หลบง่ายมากครับ แต่มันจะมี trick อยู่อย่างหนึ่งคือ เราต้องไปยืนอยู่แถวๆไว้ตรงเสาไฟฟ้าที่มันอยู่รอบๆ map นะครับโดยเสาไฟฟ้าเนี่ยผมจะชอบใช้ amber เป็นตัวยิงนะครับ หรือว่าผมบางครั้งก็ใช้ Bennett ฟันเลย มันทำ damage เป็น over time จริง แต่มันจะมีช่วงที่มันไม่ทำ damage นะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นคุณก็ฟันมันทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าทำไมต้องฟันมันทิ้งไปนะครับ โอเค ไอ้ท่าปล่อยไฟฟ้ามาเนี่ย คุณก็แค่อยู่ห่างๆหน่อยประมาณจุดนั่นแหละ แล้วถึงเวลาพอมันวิ่งมาสักเลยครึ่ง map มาหน่อยหนึ่งคุณก็วิ่งซ้ายวิ่งขวาคุณก็หลบได้แล้วนะครับ แค่นี้เองง่ายมากนะครับ ต่อไปท่าที่4คือมันจะปล่อยพลังไฟฟ้าจากแกนกลางนะครับ ไอ้ท่านี้เนี่ย มาถึงนะครับ คุณจะเห็นมันไปอยู่ตรงกลาง map ก่อนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เวลามันอยู่ตรงกลาง map เนี่ยมันจะมี2ท่านะ มีท่านี้กับอีกท่าหนึ่งแต่อีกท่าหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยออกบ่อยท่านั้น แต่ท่านั้นเป็นท่าที่ผมว่าน่าจะหลบยากที่สุดแล้ว พอมันไปอยู่กลาง map เสร็จเนี่ย มันจะระเบิดเสามารอบตัวมันนะครับ คือมันจะหมุนรอบตัวมันเป็นวงกลมเหมือนที่คุณเห็นในภาพเนาะวิธีการหลบคือคุณออกไม้ห่างก่อนนะครับ เพื่อให้คุณเห็นความถี่ของมันว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะแล้วก็ให้คุณวิ่งแทรกเข้าไปอยู่กลางกลางดงตีนมาเลย แล้วคุณก็ตีได้พักหนึ่งพักเดียวจริงๆนะ ถ้าคุณตีเยอะเนี่ย มันเสี่ยงที่คุณจะโดนมันหนีบกลับเข้ามานะครับ ถ้าเป็น amber ชาร์จยิงเนี่ยระยะเวลามันอยู่ที่ชาร์จยิงไฟ3ครั้งแล้วคุณต้องหลบออกมาแล้ว วิธีการหลบออกมาคือคุณต้องเดินชิดกันกับตัว ไอ้สี่เหลี่ยมของมันอะ ที่มันปล่อยเลเซอร์ออกมาแต่คุณต้องอยู่ออกมานอกเขตวงกลมมันนิดนึงนะเพราะไม่งั้นเนี่ยตอนมันหนีบเข้ามาเนี่ยไอ้เขตที่เป็นเขตวงกลมอ่ะอันนั้นคือมันคือการบอกอาณาเขตว่า damage ตอนที่มันหนีบ เสาสี่เหลี่ยมเข้าหากันเนี่ย มันจะทำ damage เป็น AOE ถึงระยะไหนนะครับพอคุณวิ่งรอบๆข้างๆมันเนี่ยพอมันหนีบเข้ามาคุณก็จะเห็นว่าคุณก็ไม่โดน damage นะครับวิธีการหลบก็มีแค่นี้นะครับ ต่อไปคืออีกท่าหนึ่งคือมันจะไปประมาณกลางๆแบบกันนี่แหละมันจะไปปล่อยคลื่นไฟฟ้าออกมานะครับซึ่งไอ้คลื่นไฟฟ้าเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าแม่งหลบยากชิบหายเลยแต่ในความเป็นจริงคือถ้าคุณวิ่งไปอยู่ตรงโซนแถวแถวเสาที่อยู่ขอบ map นะครับมันหลบง่ายมากเลยขออย่างเดียวคุณอย่ายืนแช่ ให้คุณ spam AD ไปก่อน แล้วก็คุณเห็นมันมาทางไหนแล้วคุณดูแล้วคุณหลบไม่ทันเนี่ยคุณให้กด dash เอา เนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณกดยืนเฉยๆมันเหมือน footstep คุณมันมีปัญหาพอคุณจะกดบางที reaction ของคุณมันไม่ทันเพราะคุณไม่ได้ warm นิ้วไงแนะนำให้กด spam AD ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คุณก็หลบเอาถ้าไม่ทันจริงๆคุณก็กด dash ช่วยนะครับแค่นั้นเอง ต่อมาคือมันจะตบและปล่อยลูกไฟฟ้ามา3ลูกนะครับนี่คืออีกท่านึงไอ้ท่านี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่คือถ้ามันจะตบท่านี้แล้วมีลูกไฟฟ้าออกมาคือหมายความว่าไอ้ตรงเสารอบ map เนี่ย มันติดหมดทุกเสาแล้วนะครับถ้าคุณเอา amber คอยเคลียร์ยิงเสารอบ map ไม่ให้มันติดครบทุกอันเนี่ยท่านี้มันจะไม่บังเกิดขึ้นมานะครับ เนาะฉะนั้นก็ท่านี้ถ้าคุณไม่อยากเจอ ก็แนะนำว่าให้คุณพยายามแบบว่างก็เอา amber ยิงเสาไปด้วยหรือเอา bennett เดินไปเคาะอะไรก็ แล้วแต่แต่เอาให้เสามันแตก อย่าให้มันมีเสาอยู่เต็มรอบ map นะครับ ให้มันมีแค่แบบนิดๆหน่อยๆพอหนึ่งมันจำกัดเขตแดนในการวิ่งของคุณด้วยนะครับโอเคท่าสุดท้ายนะครับผมมองว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างจะเสียเวลาและหลบได้ยากนะครับคือมันจะปล่อยเสาสี่เหลี่ยมของมันออกมาคุมตัวเรานี่แหละนะครับรอบๆอยู่ในพื้นที่นะครับอย่างที่คุณเห็นในภาพเนาะเสร็จแล้วพอเวลาอยู่ในนั้นแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มมีพลัง อยู่ตามพื้นนะอันนี้คุณก็ต้อง spam AD อย่างที่บอกแหละเพื่อกระตุ้นให้คุณเนี่ยตื่นตัวตลอดเวลาและสามารถหลบได้นะมันจะมีพื้นที่ว่างอยู่นิดหน่อยนะครับคุณพยายามซูม map ออกและปรับมุมกล้องให้มันสูงขึ้นหน่อยนะครับเพื่อที่คุณจะเห็นพื้นแบบเต็มๆนะคุณจะได้รู้ว่าคุณต้อง dash ไปหลบตรงไหนนะครับก็แค่นี้พอคุณหลบไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ จบท่านั้นไปเองนะครับคือท่านี้เนี่ยถ้าคุณเห็นมันทำแล้วเนี่ยมันมีวิธีหนึ่งคือคุณวิ่งเข้าไปใส่ตัวมันเลยครับระหว่างที่คุณหลบเนี่ยถ้าคุณเซียนพอคุณสามารถทำ damage มันไปด้วยได้นะครับ ก็มีแค่นี้เองบอสไฟฟ้ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นคือคุณต้องเข้าใจ mechanic ของบอสก่อนว่ามันทำอะไรบ้างนะครับท่าทั้งหมดเนี่ยมันทำแค่นี้เองนะครับสำคัญแค่ว่า เสารอบๆเนี่ยคุณพยายามยิงทิ้งให้หมดหรือให้เหลือแค่อัน2อันนะครับเพื่อที่ป้องกันเวลามันตบก็จะมีท่าไอ้ลูกไฟฟ้าลอยมาเพราะไอ้ลูกไฟฟ้าที่ลอยมาเนี่ยแม่งโคตรอันตรายเลยนะครับเพราะมันหลบยากเพราะตอนที่มันมาอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเราครับพอมันอยู่ใกล้ตัวเนี่ยโอกาสที่เราจะวิ่งหนีออกจากมันได้แบบพ้นเนี่ยแม่งยากมันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะผมเคยทำได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าได้ทุกครั้งไงส่วนใหญ่และเจ็บตัวทุกทีนะครับฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าหลบได้ก็หลบนะครับ หรือบางช็อตหลบไม่ได้เนี่ยสลับตัวที่คุณคิดว่าตายแทนแบบไม่ต้องชุบมันขึ้นมาก็ได้อะให้ตัวนั้นมันตายไปนะครับ เพื่อที่ตัวหลักคุณจะได้ยังอยู่และก็ยังไม่เสียอาหารชุบไปนะครับ โอเค ทีนี้ตอน phase สุดท้ายของบอสนะครับมันจะมี shard อยู่หลายที่นะครับขอแค่คุณมี xiangling ulti ในตอนนั้นเนี่ยคือคุณผ่านแล้วนะครับวิธีการคือคุณก็แค่กด ulti ของ xiangling หลังจากที่บอสมันตายใช่ไหมครับเสร็จแล้วคุณก็ ไปกด E ของ xiangling ก็คือไอ้บูบ้านะครับกูบ้ามันนะกดใส่ตรงแท่งใหญ่ๆนะครับเพื่อที่ให้กูบ้ามันพ่นทิ้งไว้หลังจากนั้นคุณก็วิ่งไปทำลายก้อนอื่นๆนะครับคุณจะใช้เป็น bennett ไปฟัน E หรืออะไรก็ได้แล้วคุณค่อยวิ่งกลับไปตีไอ้แท่นหินที่เป็นแท่นใหญ่สุด ทีหลังนะครับหรือมันอาจจะแตกเพราะกูบ้าไปแล้วก็ได้แค่นี้คุณก็จบแล้วครับนี่คือทีเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับซึ่ง xiangling ทุกคนมีอยู่แล้วแน่นอนนะครับคุณจะเอาเลเวล10เข้ามาก็ได้เพราะมาถึงเข้ามาคุณได้ ulti เลยอยู่แล้วนะครับ ขอให้มี xiangling ไว้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ spare ไว้ว่า 100% คุณผ่านแน่นอนไม่จำเป็นต้องมีดีลุกมานั่งกด ulti กวาดคุณก็ผ่านได้ในรอบเดียวนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวจะรีบทำ guide ตัวอื่นต่อมาให้นะครับ แต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะเพราะว่าผมก็ต้อง test ให้ครบว่าสรุปแล้วบอสมันมีท่าทั้งหมดกี่ท่ากันแน่นะครับเพื่อที่จะได้เอาคลิปพวกเนี้ยมาทำ guide ให้คนดูนะครับว่ามันต้องหลบทั้งหมดกี่ท่าแล้วแต่ละท่าเนี่ยคุณควรจะหลบยังไงในแบบที่ผมทดสอบและผมมองว่ามัน safe นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย